สบายดีสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้อยู่กับเบาอลิคือเก่าพี่น้องหน้าดำต้องเดือดเบาอลิแต่ว่ามันเป็นน้ำมุมกล้องใดพี่น้องเอ้ยเนาะกูทางหลังผมมันสู้แดดนะก็เลยหน้าดำแน่น้อยนึงที่จริงก็บ่ดำดอกโอ้ไม่เบาอลิเป็นหยังเปิดแล้วกำไว้โอ้ยแล้วมึงลองติดก่อนมื้อนี้เขามาทางบ้านดงมะงิ้วพี่น้องเนาะทางบ้านนาสโนดนั่นแหละเนาะก็มาหาสาวแม่ห้างเนาะสาวแม่ห้างทั้งเพิ่นมีความทุกข์ยากปากหมองว่าซั่นจ้ะทางครอบครัวเฮือนชานเพิ่นก็ได้นะนะเพิ่นมีลูกแล้วสองคนตามได้ยินข่าวมาเนาะก็คืออันที่เอื้อยเบาลิแหละเพิ่นเป็นคนบ้านเดียวกันเพิ่นละบอกเนาะก็เลยบอกมาถามไทยว่าซั่นจ้ะถาละสาระทุกสุขดิบหรือว่าถ้าสิถามเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ผู้บ่าวคุยหรือบ่หรือว่าจังใดก็จะค่อยถามอีกทีนะก็เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าหลักๆก็คือเพิ่นต้องการความช่วยเหลือนั่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นเป็นคนทุกข์ยากว่าซั่นซะแม่ห้างเนาะบ่ฮู้ว่าผัวเพิ่นปะจักปีแล้วคนก็บ่ทันได้เฒ่าดอกพี่น้องเนาะฮอดแล้วบ่สามสิบปียันบ่ฮอดดอกพี่น้องเนาะชื่อวงชื่อเพิ่นน่ะพี่น้องไปเดี๋ยวบ่เป็นการเสียเวลาเวลาพี่น้องเนาะเข้าไปพบพ้อกับเพิ่นกันเลยพี่น้องเนาะไปพี่น้อง
ไป
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะนี่เป็นเฮือนซานลานแป้นของเพิ่นนั่นแหละแม่เพิ่นนั่นนี่
อ่านี่ก็สิมาฮอดแล้วเพิ่นเฮ็ด
อืมสบายดีไหมตู้
โดยสบายดีไหมตู้ โอ้ห่านสาวงเพิ่นอยู่พุ่นวะนี่คือสิแม่นเพิ่นพี่น้องก็บ่ได้เข้ามา
บ่ได้ยินบ่ อืม
รับทางเพิ่นก็ก็บุกเข้ามาเลยพี่น้องเซอร์ไพรส์เพิ่นเลยเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่น้อนี่
โอ้ยเฮ็ดกินอยู่
เออโดยสบายดีเนาะเฮ็ดหยังแน่
สวัสดีเฮ็ดกินอยากเข้า
อ๋อ
มาได้หาไข่มดแดงกันอยากเข้า
ตำบักหุ่งบ่
สิตามมังหุง
อืมกำลังหุ่งกิน
อืม
อ่าโดยโดย
คงสิแซ่บอยู่หรอวะ
โอ
อืม้
ว่าจะขออนุญาตเวลาจักหน่อยมานั่งอยู่เตียงนี่ได้บ่หรือกินข้าว
กิน
ได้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 
ก่อนบ่
เพิ่น
ให้กินข้าวก่อนบ่โอ้
บ่ มาก่อนก็ได้
โดยมา
หิวข้าวแห้ง
ก็ว่าได้ก็มานั่งสักก่อนเด้อ
อืมอืม
อืม
เพื่อนก็อยากหกในจังหน่อย
โดยเพิ่นบ้านนี่พี่น้องว่าเพิ่นเป็นจังไดอยู่จังไดเนาะ
ฮะยังยัง เดี๋ยวนี้เลยกินน้ำพ่อน้ำแม่นี่แหละ
อ่ะสบายดีก่อนสบายดีก่อน
สวัสดี
แนะนำตัวแน่ชื่อจะได้เนาะเจ้า
ซื้อวง
สาวงเนาะอายุเด้อายุบอกได้บ่
นี่สอบแปดปี
โอ้จะแปดปี
โอ้สักแปดปีหนึ่งเด้เนี่ยเนาะ
โดย
จำกันก็บ่เฮาเจ้าข่อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อหากสักแปดปีพี่น้องเลย
ตอนนี้มีลูกสองคนบ่
โดย
ลูกสองคน
คือว่าได้
ไม่จะเด้จะบ่ไปติดให้เราบ่
เออไม้ไม้ได้ติดแหละ
ไม่เฮาบ่มีไม่เฮาเบิดแบต
อ่ะโอเคอนุญาตติดไม้ลืมแล้ว
เออ
มันก็สิเข้านี่แหละ
เอานะ
เอ้ย
โอ้ไม่โทรศัพท์มันก็แฮง
อ๋อโดยคือได้ข่าวว่าอั่นบ่มีผัวบ่
โดย
อ๋อ
เป็นแม่ห้าง แม่ห้างน้อยได้จักปีแล้ว
โดย ห้าปีนี้แล้ว
ฮะ
ห้าปีแล้ว
ห้าปีแล้วยังบ่มีคู่อีก
โดย
แสดงเจ้าว่าเจ้านี่เป็นแม่ห้างตั้งแต่อายุเท่าสามปี
และเจ้าบ่คิดอยากสิเปิดใจบ่นี่
เอาโอเคสบายดีสาว
เอ้า สบายดี
สบายด
สบายดี
ี
เอาเดี๋ยวเขา
เอาขออนุญาตเอาไม้ให้ก่อนเด้อ
อืม
เปิดแล้วบ่นี่
ติดเองโลดนะผู้สาว
<laughs> บ่ว่าดอกเนาะ
ก็ได้
สบายดีอันสาววงเนาะ
โดย
ชื่อเพิ่นเป็นวงเป็นวงวงเนี่ยบ่
อืม
โอ
อ๋อ้เออสาววงบ่
โดย
อายุจักปีแล้วสาววงนี่
สิบแปดปี
สิบแปดปีเนาะ
อืม
อ๋อพอดีทางอันทีมงานเพิ่นแจ้งข่าวมาให้มาถ่ายนะก็สิฮู้นี่เนาะ
อัน
อืม
ถือว่าเมียบ่าวบอสอยู่บ้านนี่หั้นนะเพิ่นก็ <laughs> เลยแนะนำมาว่าซั่นซะเนาะ
โดย
อืม
เพิ่นแนะนำ
แม่นละ
แนะนำมาอันว่าเออมีผู้สาวแม่ฮักแล้วก็ อันฐานะค่อนข้าง
บ่
ทุกข์ยากปากหมองแน่น้อยนึงว่าซั่นซะเนาะ
อืม ก็
โดย
บ่มีผัวเนาะ
หน่อย
โดยคันไม่ห้างก็สิแม่นบ่มีผัว
<laughs> โดย
เด้อ
คันใหม่ๆมันว่าไปอีกแบบนึง
เด้อ
ลูก
อัน
อ่ะ
ปัจจุบันนี้อยู่อยู่กับไผปัจจุบันเนี่ย
อยู่กับลูกแล้วก็พ่อแล้วก็แม่
โอ้มีลูกแล้วตินี่
ลูก
โดย
อ๋ออายุสิบแปดปีมีลูกจักคนบัดนี้เนาะ
สองคน
มีลูกสองคน
ลูกสองคน
โดย
พ่อเขาไปใช้พ่อเขา
ป้า
ป้ากันบ่เลิกกันแต่หลายปีเด้
โดย หลายปีแล้ว
จักปีหลายปี
ห้าหกปีแล้ว
ห้าหกปี
ปี โดย
และ
โอ้
ยังบ่ทันได้มีใหม่เลยบ่ตอนนี้
บ่
อ๋อยังบ่มีใหม่เลยบ่าเอ้ยเฮ็ดจังได
เจ้าบ่คิดอยากมีใหม่บ่ คืออัน
คิดอยู่มันแต่มันก็บ่มีนี่แหละ
โอ้เว้าง่ายๆซะ
อ๋อ
ลูกเขายังน้อยบ่จักจักปีแล้วลูก
ห้าปี
ห้าปี
ผู้น้อยบ่ห้าปี
โดย
อ๋อ
ผู้ใหญ่นี่
หกปี
แสดงว่าปีปีเรียนปีได้นี่เนี่ย
ปีโอ
อ้าว
้
แต่ว่าไล่ตามหลังกันออกเลยนะ
อืม
แบบว่าเหตุผลเป็นหยังจังเลิกป้าห้างกันกับผัว
อืมอย่ามักกัน
อืม
ซ้ำนั้นหนึง <laughs>
เอาง่ายคนเฮามันอย่ามักกันเด้ก็ต้องเลิกกัน
โอ้ โอ้นึกว่ามีเหตุผลแบบว่าให้ตบตีกันบ่มีแบบนั้นเนาะ
โดย บ่
อ๋อ
เออ
อย่ามักกันละปะกัน
โดย โดยโดยแบบบ่เข้าใจกันเนาะ
โดย
อย่ามักกันแล้วป้ากันเดี๋ยวไง
อืม
อืม
แม่น
ชูมือนี่หาไว้ได้เอิ้นเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
หาทางไข่มดแดงขาย
ไปชูมือบ่
ไปซุมื้อ มันเปะนี่ในหน้าในตาแม่นแต่มดกัดเบิดเลย
อ๋อ
ก็
คำบ่หานี่
บ่ได้กิน
อ๋อ
บ่มีผู้หาเดะ
มัน
พ่อแม่ดิ
พ่อแม่ก็ส่ำนั้นแหละเพิ่นไปไสบ่ได้ก็บ่ค่อยหาอยู่หากินนะอยู่แต่ในเรือนได้อยู่
ก็
อ๋อพังเว้านี่ลาวตัวผู้เดียวบ่เดี๋ยวนี้
โดย
ที่เลี้ยงเบิดทั้งลูกสองคนแล้วก็พ่อกับแม่นี่
โดย
อืมว้าวโอ้เจ้าพังเบิ่งเด้อ
โอ้ย
ชีวิตลาวสู้ชนจริงๆเนาะ
แม่นหั่นแหล้วสู่ชนเลย
ฟังเว้านี่
ถ้าบ่สู้ถึงขนาดนี้ก็บ่ได้
อีกอย่างผัวก็บ่มีเนาะตอนนี้
ไม่ว่าเลิกล่ากันนี่ห้าปีแสดงว่าเลิกล่าแต่แต่ลูกจะเกิดมันบ่
โดย แต่คนน้อยนั้นเกิด
อ๋อ
แต่ผู้น้อยนั้นเกิด
อืม
จนใหญ่
เกิดแล้ว เพิ่นเป็นคนไก่บ่
คนสวรรค์เรานี่
อ๋อ
แบบว่าเวลาเฮ็ดให้ใส่นาเด้ใช้เจ้าเฮ็ดแบบใดเนาะพ่อแม่ก็บ่หันผัวก็บ่ได้อยู่
น้องมีน้องอยู่ผู้หนึ่งเพิ่น
อ๋อ
เฮ็ดนำ
ตอนนี้เลยเพิ่นไปไสเนาะ
เพิ่นไปขวัดมัน
มันเจ้าของบ่
มัน
มันรับจ้างมันเจ้าของบ่มีดอก
อ๋อ
<laughs> คันมีมันไปหาพ่อใหญ่
มึงหยุดไว้ก่อนชะโอ
คือลูกหลานเจ้านะค่อยสุดๆเลย
อ่าอ่าสั้น
ก็คืออันเฮาสรุปได้เลยว่าสาววงนี่เราก็เป็นคนตัวคนเดียวผู้หญิงว่าซั่นซะเนาะ
โดย
ที่โสดมาแล้วห้าปีก็เบิดพันธมิตรแล้วกับผัวเก่านะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า
โดย
แบบว่าบ่ได้อันนั้นบ่คู่มือนี่ก็บ่ได้ติดต่อกันเลย
อืมตั้งแต่เมื่อแล้วก็บ่เคยติดต่อมาหาลูกหาเต้า
โอ้เงินค้ำก็บ่ได้มายื่นลูกอีก
โดย
เพิ่นบ่อยากเอาลูกมาเลี้ยงบ่ซะ
อ๋อ
โดย
โอเคพี่น้องเนาะเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอันลูกเราค่อนข้างจะยังน้อยเนาะ
อ่า อ่า
เราก็เลยมาสดแน่นิดนึงนะก็เลยให้ทางประตูเพิ่นเอาลูกไปลิ้นว่าซั่นซะ
อ่า แต่ก่อนเนาะ
แม่นก็ธรรมดาเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยเขาก็ดื้อแน่ลูกหลานไผก็ดื้อหมดนั่นแหละโอ้ก็ในหมู่บ้านนี่บ่มีไผจีบเจ้าบ่
บ่
แม่นบ่เด้บ้านนี่เนาะอายุก็ยังน้อยไปหา
อ่า
ก็ย้านลูกข้อยกินเขา
ยันลูกดื้อใช่เขา
อืม
โอ้ย่านเห็นยัง
บ่จักแหละหลายๆคนก็สิคิดว่าลูกดื้อก็อือบ่อยากนั่นแหละ
โอ้โดยโดยแปลว่าให้หน้าตากล้าถ้าเจ้าก็มีเนาะมีครบเนาะ
มีก็บ่หลาย
โอ้โดยโดยอายุสิบแปดปีนี่ก็ถือว่ายังบ่ใหญ่
ยัง
ใหญ่ยังบ่เฒ่าว่าซั่นซะ
อืม
พี่น้องเอ้ยเนาะ
เราโสดมานี่ก็
ห้าปี
ห้าปีแล้ว
แต่อายุสามแล้วโสด
อืมเอาเอาผัวตอนจักปีใช่ป่ะนี่เนาะ
เออ
ตอนซาวปี เพราะว่าตอนนั้นบ่มีผู้ช่วยเวียกช่วยงาน
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าถ้าเอาลูกเอาผัวสิมีผู้แบ่งเบาภ ระ
เอามาแล้วให้กันครับเนาะ
โดย
บ่คือคิดเนาะ
บ่คือคิด
<laughs>
ผู้ดียากตื้มกันมัน
เดี๋ยว
แต่ยินว่าผู้พ่อเพิ่นก็บ่แข็งแรงบ่พ่อเจ้า
โดยพ่อก็บ่แข็งแรงแบบนั้นแหละเฮ็ดหยังก็บ่ค่อยได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
จักปีแล้วพ่อ
พ่อหกสิบปลาย
ผู้แม่เด้
แม่หกสิบสาม
ประมาณช่ำกันนะเนาะ
โดย
แม่แม่เจ้าเพิ่นบ่ได้ยินบ่เวลาเฮาเว้า
โดย เพิ่นหูเพิ่นบ่อยากได้ยินหูบ่ค่อยดี
เพราะว่าเฮาเว้านำเพิ่นเมื่อกี้นี้เพิ่นบ่เข้าใจเพิ่น
บ่เข้าใจเลย
ถามหน่อยหนึงเพิ่นเว้าได้หนึ่งนะพี่น้องเนาะ
โดย
ก็เลยว่าเออเป็นหยังเพิ่นคือเว้าได้นั่นก็เลยถามสาววงเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีชาวบ้านเพิ่นก็บอกหลายคนอยู่ลุงอันลุงเผยบอกแล้วก็แนะนำอยู่
โดย
ว่าให้มาหาถ่ายเบิ่งเจ้าลางเทื่อมีผู้เพิ่นอยากช่วยเหลือนั่นจ้ะบ่ว่าสิเป็นอันมักพริกเกลือเป็นนัวเพราะฉะนั้นซุมื้อนี่ก็คือเจ้าเป็นรักผู้เดียวแม่นบ่
โดย
เรื่องสี่หาชีวิตทั้งเจ้า
โดย
เนาะจักสิไปหาบ่ได้แล้วเนาะคันสมมุติว่าอยากไปกรุงเทพกรุงไทยก็ไปบ่ได้แม่นบ่นี่
ไปบ่ได้ เพราะว่าบ่มีผู้อยู่เรือนบ่มีผู้หาอยู่หากิน
ผมมีผู้อยู่นำลูกนำเต้า
โดย
พ่อแม่
อืม พ่อแม่ก็บ่แข็งแรงนั่นแหละ เอาลูกก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ค่อยได้หากินก็บ่ได้
เลย โดย
อืม
เว้าความซื่อซะเฮือนเรานี่ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ห้องน้ำห้องในก็มีเนาะ
โดย
ไฟผ้าก็มีพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดย
ก็เฮือนเราก็พออยู่ได้ว่าซั่นซะแต่ว่าขาดที่สุดก็คือหัวหน้าครอบครัวผู้พาเฮ็ดพาสร้าง
โดย
ขาดผู้นำเนาะ
โดย
เสียงรถบ่
ขาดอันผู้นำผู้พาเฮ็ดพาสร้าง
สาวงนี่คันอันเราอยู่สำบายแน่จักหน่อยเรางามกว่านี่หลายล้านเท่าแล้วนี่เนาะนี่เราทุกข์ยากหน่อยยัง
ผู้พาเดิน เลยนะ เออนี่ก็เป็นลูกของเราใช่
น้อย ยังน้อยทำกันเนาะ
โดย
<laughs>
อ๋อ
ยากกินนมเบิดสุคนแล้วเด้นี่เนาะ
โดย ย่าแล้วนั่งอยู่ซื่อ
อืม
ไปโรงเรียนแล้วบ่นี่
บ่ทันได้ไปญ้อนว่าดื้อนี่แหละ ย้านผู้ดีไปก่อให้หมู่ตีตัวเอง
อื
อ่า
ม
โอ้
ดื้อแบบ
ดื้อให้หมู่ตีตัวเอง
ยังบ่จักทีบว่าซั่นซะเนาะ
โดย
ก็เข้าใจมันเด็กน้อยเนาะ
เจ็ดปีผู้หนึ่งหกปี
ว่า
ห้าปี อันนี้หก
เออ
หา
ปี
อ๋อหกปีกับห้าปี
เออเออไปแล้วลูกเพื่อนบักตะวันเพื่อนอีย่าบอกไปลูก
อ่า ด้วยความที่ <coughs> ว่าง่ายก็ขาดวิตามินแน่เนาะว่าความซื่อซะ
ไปไป
คนน้อยเนี่ยก็เลย
โดย แบบว่าถ้า
ยามันเพิ่นเล่น
ถ้าลูกใหญ่ก่อนบ่จังพร้อมสิเปิดใจต้องการผู้บ่าวมาคุยนี่หรือแบบใด
ก็อยากให้ลูกใหญ่อยากให้ลูกรู้จักความกว่านี้อยู่
อ๋อ
หรือว่าผู้ที่เพิ่นมักอีหลีว่าซั่นซะเนาะ
อ๋อแบบว่าถ้ามีผู้มักผู้ถูกใจเจ้าเนี่ยเจ้าก็บ่พร้อมสิคุยบ่
ก็พร้อมอยู่เท่าแต่ว่าอยากให้ลูกใหญ่ให้ลูกรู้จักความ
อ๋อ อ๋อย้านเพิ่นรำคาญเนาะ
ความกัง ความกังวลของเราล่ะคือบ่กล้าฮอดสิล้มไผย้อนลูกเจ้าของน่ะเป็นคนขี้ดื้อย้านหมู่ฮับเฮาบ่ได้
อ๋อ
โดย
ประมาณนี้เนาะ
บ่แม่นว่าบ่อยากได้เนาะ
โดย โดย
อ๋อเข้าใจความรู้สึกนี่เพราะว่าเพิ่นก็แพงลูกเนาะ
แม่นต้องไปซุมื้อซุมื้อหาเงินแบบยามเกี่ยวข้าวรับจ้างอาจารย์ไปรับจ้างน่ะเนาะเจ้า
ถ้ามีคนจ้างเฮ็ดหยังก็ต้องไป
อ๋อมื้อหนึ่งได้ประมาณเท่าใดไปหาไข่มดแดง
ได้อยู่เมื่อซาวสามสิบห้าสิบ
พันนี่บ่สามสิบพันนี่บ่
อ๋อ
โดย
เป็นเงินลาวเฮาเนาะ
อ๋อ เลย
อ๋อ
สี่ห้าสิบบาทเนี่ยประมาณเนี้ย
บ่ บ่แม่นได้ว่าอันสามสี่สิบโลนะพี่น้องเอ้ยพังเป็นมาขายเป็นเงินแล้วหั้นนะพี่น้องเอ้
ได้ประมาณ
ย
ห้าสิบบาท
ประมาณสี่ห้าสิบบาทเนี่ยแหละแต่ละมื้อเห็นเนาะ
โดย
อ๋อ
แต่ว่าก็การันตีบ่ได้เด้ว่าสิได้ทำใดหั้นนะเนาะ
บางมื้อไว้บ่ได้จักไข่ก็มีเนาะเพราะว่ามัน
ก็บ่ว่าบ่ได้ดอก คันว่าได้ไปน่ะก็ได้อยู่
แต่ว่ามีคนซื้อตลอดบ่
โดย เพิ่นเขาเจ้าไปตลาดนัดเด้
ไปตลาดนัด
โดย
อ๋อไปตลาด
มีคน โอ๊ย
พอได้อัน
ถ้าบ่มีผู้อั่นไปตลาดนัดก็ต้องได้เอาขายเลาะบ้าน
อาจจะเอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้เราเอาลูกเอาเต้าแล้วก่อนลูกเราก็ค่อนข้างจะดื้ออะไรเราเนาะจังใดก็ขอบใจอันทางด้านชาววงเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าโอกาสเดี๋ยวสิไปลัดท่าอยู่ป้า
อ่ะ ก็โอเคพี่น้องลูก โดยเพราะว่าตอนนี้โลกเพิ่นก็ชนบอกก็บ่พังมันยังน้อยเนาะก็บ่ว่า
ป้ามดแดง เออหมดตีเพิ่นแล้ว
ก็ โดยขอบใจเด้อสาวง
ได้นะจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อสบายดีสบายดี
ไปดี
โอเคพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากหน่อยเด้อพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ถ่ายกับพ่อบ่จบซ้ำจะได้ลูกเราดื้อแล้วก็เฮาก็บ่สามารถถ่ายต่อได้เนาะก็ที่จริงชีวิตแล้วน่าสงสารพี่น้องไอ้ดื้อก็ด้วยความที่เป็นเด็กน้อยขาดทั้งสารอาหารแล้วก็ขาดทั้งความอบอุ่นจากพ่อเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันมีแต่แม่ผู้เดียวเลี้ยงก็เลี้ยงก็จักทำไมแล้วแล้วก็บ่ได้คอยอยู่เฮือนไปหาไข่มดลงมดแดงข้าวบ่สุกอีหลีเพิ่นคือสิบ่แนะนำชาวบ้านเพิ่นคือสิบ่แนะนำดอกพี่น้องเนาะก็เฮามาตรวจสอบเบิ่งแล้วทุกข์ก็ทุกข์ย้อนว่าบ่มีผู้นำพี่น้องเนาะเฮือนซาลานแปดแล้วก็พออยู่นะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคเด้อพี่น้องจังใดก็เบาลีสิขอตัวลาไปก่อนได้พี่น้องเนาะจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าได้พี่น้องเนาะสบายดีเด้อ